ต่อไปวิธีการใช้ผงปูนนะคะ ก็เราจะใช้ผงปูนอันนี้ ร้อยมิลลิลิตร นะคะ ใช้ช้อนนี้ ห้าสิบมิลลิลิตร สองช้อนใส่ในนี้นะคะ ปูนนะคะ ถ้าเกิดว่ายิ่งใช้น้ำน้อย
เข้ากัน
มันก็จะยิ่งแข็งนะคะ เอ่อ อันนี้เราจะใช้ ห้าสิบมิลลิลิตร ปึ๊บ
เพราะเพราะว่าจะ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 
อ่าเทใส่เข้าไป อืม
จะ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 ปั๊มมือ
ใช
ลายเตะหน่อยคนคนสุดท้ายแล้ว
่ อ่า ใช่ อ่า คนนะคะ ค่อยๆคน คนไปเรื่อยๆนะคะ คนคน
จอจอจะกล่องมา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 มันจะเป็นสีฟ้า
ไม่ค่ะ เพราะว่าอัน อันนี้ผงสีชมพูค่ะ สลา อ่า เราก็คนไปเรื่อยๆนะคะ มันก็จะเป็นฟอง
แต่แต่ แต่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 อันนี้แบบแบบลงของใช่ค่ะแต่
ใช
จะต้องต้องรอแบบเดี๋ยวจะต้องกล่องมามามามันจะเป็นสีฟ้า
่ อ่าอ่าอ่า โอ้ มีคนช่วยแม่รีวิวเยอะเลย อ่า มาเร็ว อ่า นี่นะคะ ผงเริ่มเข้ากันแล้วนะคะ อ่า แล้วก็ไล่บี้บี้เอาฟองอากาศออกไปก่อนนะคะ จะได้ผลชิ้นงานจะได้สวยๆอ่า
ว้า ว
อ่า เสร็จ
ความมันสวยอ่ะมันสวย
ค่ะ เอาออกไป เดี๋ยวแม่จะเทใส่มือสลาแล้วนะคะ อ่า นี่เราก็จะเทใส่แล้วนะคะ อ่า
เทใส่อันไหนอ่ะ
อ่า เราเราค่อยๆเท ปึ๊บ นะคะ
ทำไมไม่ไม่ไม่ต้องเทใส่
อ่า ปึ
ใส่ลูกลูกในมือสลา
๊บ ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวรูปสมือสลาก็จะขึ้นมาอิย่างนี้เลย
แม่ แม่ปกต เครื่องไอเกียของก็มีอยู่ข้างหลังอีกอันหนึ่งอยู่ที่ปี
อ่า อ่า เหลือนิดนึงแล้วก็อาเท เดี๋ยวทีนี้มัน
แล้วน้องจับไม่ได้
เราก็ พยายาม
ขอดูหน่อย
ให้มันทั่วๆนะคะ
แม่
ครับผม
แม่ทำไมก็ต้องจับไม่ได้มันร้อน
มันร้อน อ่ะ อันนี้เราไม่รู้ว่าข้างในมันไปถึงไหนนะคะ
ตรงนี้จับ
เราก็ต้องเคาะเคาะ
ตรงนั้นจับไม่ได้แต่ว่าตรงนี้จับ
เคาะเคาะมันนิดนึงอ่า
ได้
เคาะเคาะมันนิดนึงอ่า
นี่ก็จับไม่ได้ตรงนี้ก็จับไม่ได
แต่ว่าแต่ว่าจะมาหกเลยเทะเลยทะ
ใช่
้
คราวนี้ก็อยากให้ทุ่มๆชิ้นงานนิดนึงนะคะ ได้เผื่อ ว่ามันไม่
ปะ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 
บางเกินไป นะคะ อ่า เพราะว่าเดี๋ยวเราแกะแกะออกก็ได้
หรือว่า
อ่า
มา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 แต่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 
อ่าเนี่ยนะคะ
เอาเอาตอนตอนนี้ก็ได้
มันก็เริ่มข้นเริ่มเหนียวนะคะอ่ะ นะคะ เทใส่หมดนี่เลยค่ะ อ่า
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว อ่า คราวนี้ก็รอนะคะ ประมาณ สองชั่วโมง ก็น่าจะได้ละ
จะได้อะไรอ่ะ
จะได้